ก็อตริชชี่เขาเล่นกันน่ารัก สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ กับช่องต้นข้าวแชร์ข่าว ซึ่งทางช่องนำสาระด้านความบันเทิงมาฝากกับคุณผู้ชมอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ทางช่องจะพามาพบกับคู่รักคู่นี้ค่ะ เรียกได้ว่าน่ารักจริงๆค่ะสำหรับน้องก๊อตและน้องริชชี่ มาดูค่ะว่าเขาเล่นอะไรกัน ก่อนที่ท่านจะรับชมยังไงก็ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจกับละครรีรันซ่อนเงารัก ของน้องก๊อตและน้องริชชี่ทางช่องสาม
พูดไม่ฟังเลยนะ ไม่น่ารักนะคะฮะ
เด็กดื้อต้องโดนอะไรคะ
ติดตามเป็นกำลังใจกับละครรีรันซ่อนเงารัก ของน้องก๊อตและน้องริชชี่ทางช่องสามเวลา สิบสี่จุดสองศูนย์ น.ทางช่องสามกดสามสิบสามนะคะ คอยเป็นกำลังใจให้กับละครรีรันซ่อนเงารัก ซึ่งละครเรื่องนี้สร้างกระแสคู่จิ้นให้กับน้องก๊อตและน้องริชชี่ได้อย่างถล่มทลายกันเลยล่ะค่ะ ซึ่งกระแสคู่จิ้นคู่นี้ก็ทำให้คนทั้งคู่กลายเป็นคู่จริงไปในที่สุดค่ะ ยังไงก็คอยติดตามเป็นกำลังใจให้กับน้องก๊อตและน้องริชชี่ในละครรีรันซ่อนเงารักด้วยนะคะ